สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแบ่งปันความสุข by ปุ้ยนะคะ วันนี้ปุ้ยชวนทุกคนทำวุ้นแตงโม อร่อยหวานเย็นชื่นใจคลายร้อนนะคะ พร้อมเคล็ดลับการเคี่ยววุ้นแตงโมยังไงนะคะ ให้ไม่เหม็นเขียว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเตรียมในส่วนของเม็ดแมงลักก่อนค่ะ นำเม็ดแมงลัก 1 ช้อนนะคะ มาผสมกับน้ำธรรมดานะคะ ประมาณค่อนแก้วแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้จนกว่าเม็ดแมงลักจะพองตัวนะคะ ส่วนถ้าใครไม่ชอบทานเม็ดแมงลักนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ปุ้ยชอบทานเม็ดแมงลักนะคะ แล้วก็ในส่วนของเม็ดแมงลักเนี่ย ก็จะทำให้วุ้นแตงโมของเราน่ากินขึ้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนำเนื้อออกจากเปลือกแตงโมแบบนี้นะคะ ใช้ช้อนตักค่ะ แล้วก็เราก็จะค่อยๆเลาะเอาเนื้อออกจากเปลือกเขาให้หมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทวุ้นลงในเปลือกแตงโมนะคะ ก็ค่อยๆเลาะเอาสีแดงออกให้หมดค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะมาแยกเอาเม็ดแตงโมออกค่ะ เพราะว่าถ้าเรานำเม็ดแตงโมลงไปปั่นเนี่ย เขาก็จะมีกลิ่นของเม็ดแตงโมนะคะ ทำให้วุ้นของเราไม่อร่อยนะคะ เอาออกเท่าที่เอาออกได้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำแตงโมมาปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ปุ้ยใช้แตงโมครึ่งลูกค่ะ ปั่นออกมาแล้วนะคะ จะได้น้ำแตงโมทั้งหมด 450 ml ค่ะ แตงโมที่ปุ้ยซื้อมาเขาจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะใช้น้ำตาลทรายช่วยเพิ่มความหวานลงไปนะคะ แต่ว่าก็คือจะใส่ไม่เยอะนะคะ ปั่นแตงโมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำมากรองในตะแกรงตาถี่แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้วุ้นแตงโมของเรามีเนื้อที่เรียบเนียนนะคะ เราก็จะไม่เอาเนื้อแตงโมค่ะ เนื้อก็ไม่ทิ้งนะคะ สามารถนำมาทานได้ค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ เราจะมาทำในส่วนของน้ำวุ้นกันค่ะ น้ำเปล่า 350 ml นะคะ ต่อผงวุ้น 3 ช้อนชาค่ะ เรายังไม่เปิดแก๊สนะคะ เราจะคนให้วุ้นกับน้ำเข้ากันก่อนค่ะ เคล็ดลับของปุ้ยที่ทำให้วุ้นแตงโมไม่เหม็นเขียวนะคะ คือเราจะเคี่ยวน้ำวุ้นกับน้ำตาลก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่อยนำมาผสมกับน้ำแตงโมทีหลังค่ะ เพราะว่าน้ำแตงโมนะคะ ถ้าเขาโดนความร้อนเนี่ย เขาจะมีกลิ่นที่เหม็นเขียวค่ะ แล้วก็เขาจะเป็นตะกอนแดงๆลอยฟ่องเต็มเลยนะคะ ทำให้วุ้นของเราออกมาหน้าตาไม่น่ารับประทาน แล้วก็ยังเหม็นเขียวอีกค่ะ พอวุ้นเดือดแล้วนะคะ เติมน้ำตาลทรายลงไป 4 ช้อน สูตรนี้หวานน้อยนะคะ ถ้าใครชอบหวานให้ลองชิมดูก่อนค่ะ จากนั้นก็คนจนน้ำตาลละลายนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ก็ให้ปิดแก๊สแล้วก็นำมาใส่ในชามผสมแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เติมน้ำแตงโมที่เราปั่นไว้ลงไปได้เลยค่ะ ผสมเขาให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ปุ้ยก็จะใส่เม็ดแมงลักลงไปเลย ประมาณ 2 ช้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ผสมให้เขาเข้ากันค่ะ สูตรนี้สามารถทำขายได้เลยนะคะ นำไปแช่เย็นนะคะ แล้วกินตอนเย็นๆเนี่ยชื่นใจมากเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวปุ้ยจะนำมาเทใส่ในเปลือกแตงโมเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเทน้ำวุ้นใส่เปลือกแตงโมนะคะ ก็ให้หาถ้วยขนาดพอดีกับเปลือกแตงโมนะคะ มารองก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาเราใส่น้ำแตงโมลงไปแล้วเนี่ย เขาจะได้ไม่เอ็นเอียงหรือว่าหกเลอะเทอะนะคะ น้ำวุ้นของปุ้ยเหลือนะคะ ปุ้ยก็จะใส่พิมพ์ซิลิโคน ถ้าใครไม่มีพิมพ์ซิลิโคนนะคะ ก็สามารถใช้เป็นถ้วยเป็นถาดตามที่เรามีเลยนะคะ สำหรับถ้วยเล็กถ้วยซิลิโคนที่ปุ้ยใส่นะคะ วุ้นเขาจะใช้ระยะเวลาเซตตัวประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้านำเข้าตู้เย็นก็จะประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ส่วนวุ้นแตงโมใช้เวลา 2 ชั่วโมงเช่นกันค่ะ ปุ้ยจะรอให้วุ้นเขาแข็งตัวนิดๆนะคะ แล้วก็ค่อยยกไปใส่ตู้เย็นค่ะ เพราะว่าถ้าเรายกไปใส่ตู้เย็นตอนนี้เลยเนี่ย วุ้นเขาก็กระชอกเอ็นเอียงนะคะ ไม่สวย เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้วุ้นของเราเซตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะผ่าให้ดูค่ะ วุ้นนิ่มมากนะคะ ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ กำลังดีค่ะ เวลาเคี้ยวนะคะ ก็จะหนึบหนึบกรุบกรุบของเม็ดแมงลักนะคะ เม็ดแมงลักเขาก็จะลอยอยู่ด้านบนนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะไม่มีเม็ดแมงลักนะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำทานกันดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ